สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพีพีนะคะพีพีก็พามาเที่ยวกันที่ตลาดโอ๊ะป่อยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ ตลาดมีอะไรบ้างตามพีพีไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านกาแฟอามันเต้นะคะ เป็นกาแฟดริปนะคะ at โอ๊ะป่อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาชิมกาแฟกันนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นกาแฟดริปใช่ไหมคะ อ๋อเป็นกาแฟสดชุบแบบดริปงั้นเอา แนะนำเป็น original ของที่เป็น signature ของที่นี่หนึ่งแก้วนะคะ เข้าไปอีก ได้แล้วค่ะกาแฟอามันเต้ของเรานะคะ เป็น signature ของโอ๊ะป่อยนะคะ เป็นกาแฟดริปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปชิมกาแฟก่อนนะคะ หรือว่ามันก็สวย ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ก็จะมีร้านสินค้า ของฝากจากภูมิปัญญาจากชุมชนด้วยนะคะ จะมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ
สินค้าก่อนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็น สินค้า OTOP ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคนในชุมชนของเราทำเลยค่ะอย่างตัวนี้นะคะจะเป็นเห็ดนางฟ้าทอดกรอบค่ะมีหลายรสชาติเลยนะคะ
อันนี้เห็นนางฟ้าทอดกรอบ
ใช่ค่ะ
มีรสชาติอะไรบ้างลองแนะนำได้ไหมคะ
ตรงนี้ก็จะมีปาปริก้าค่ะบาร์บีคิวไข่เค็มวาซาบิค่ะ แล้วถ้าจะเป็นหวานๆก็มีแบบคาราเมลเกลือก็มีค่ะ
อันนี้ทำที่สวนผึ้งนี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ มาลองชิมแล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนสินค้าด้วยนะคะ กระเป๋าคล้องมือ นี่มีลาย อันนี้จะคือเป็นผู้ใหญ่ของเราหรือเปล่า ผู้ใหญ่ที่โอปล่อยหรือเปล่าคะใบนี้ น่ารักไหมคะสำหรับคำว่าโอ๊ะป่อยนะคะ มาจากภาษากะเหรี่ยงนะคะ ที่แปลว่าพักผ่อนนะคะสำหรับท่านใดต้องการมาเที่ยวมาพักผ่อนที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัด เอาไหม <laughs> จังหวัดนะคะ มาจากภาษากะเหรี่ยงนะคะ ที่แปลว่าพักผ่อนนะคะ ถ้าท่านใดต้องการมาเที่ยวมาพักผ่อนนะคะ ที่ตลาดโอ๊ะป่อยแห่งนี้อยู่ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ สามารถมากันได้ในวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะ ก็ สำหรับ EP นี้นะคะ ตัดช็อตไปเลยสำหรับ EP นี้ พีพี พาไปไหนขอลากันไปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พีพี พาไปไหน CDD Influencer กันด้วยนะคะ สำหรับตอนต่อไปนั้น พีพี พาไปไหนจะไปไหนต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ